เรื่องนี้บอกเลยว่าเด็ดใครได้ฟังก็ต้องถึงกับร้องตะโกนออกมาดังๆว่าฮะมันได้เหรอในขณะที่ออนกำลังโซยของกินอย่างจุใจเก่งสามีของออนมายืนข้างๆพร้อมพูดอย่างหน้าด้านๆว่าผมขอหย่ากับคุณนะออนผมรับที่คุณกินของเหม็นๆเน่าๆพวกนี้ไม่ได้จริงๆเราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้กลิ่นมันช่างร้ายกาจซะเหลือเกินผมขยาดอยากจะอ้วกเราหย่ากันเถอะออนยิ้มร้ายออกมาพร้อมพูดว่าแค่นี้เองเหรอคะนี่คุณเห็นฉันเป็นคนหรือควายคะเนี่ยต้องบอกก่อนว่าออนชอบกินของ3อย่างนี้มากๆตอนที่ได้ลองครั้งแรกมันคือรสชาติที่ใช่ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเนื้อฉ่ำกรอบนอกนุ่มในเห็นที่ไหนก็ต้องช็อปกลับบ้านหรือจะเป็นผัดสตอกุ้งร้อนๆต่อให้กลิ่นมันช่างเหลือร้ายก็ไม่สามารถทำลายความอยากกินลงได้หรือน้ำพริกกะปิผักต้มแค่ได้กลิ่นก็แทบคุมสติไว้ไม่อยู่อยากพุ่งตัวเข้าไปจกแล้ววันหนึ่งในขณะที่ออนกำลังช้อปปิ้งของพวกนี้ที่ตลาดอยู่เธอเหลือบไปเห็นเก่งสามีของเธอกำลังพาปริมสาบาเดินซื้อของในตลาดอย่างสนุกสนานออนโกรธจัดบอกเลยว่าอยากพุ่งเข้าไปใส่เดี่ยวตอนนี้แต่ก็ยังดีที่เธอคุมสติเอาไว้ได้เธอเลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายเก็บหลักฐานไว้ทุกอย่างและรอเล่นสงครามประสาทที่จะเกิดขึ้น GPS แสดงตำแหน่งเก่งอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งหลายชั่วโมงก่อนจะกลับบ้านเก่งกลับบ้านดึกทุกวันโดยอ้างว่าต้องทำงานค้างที่บริษัทแต่ไปอยู่กับนางปริมนี่แหละสิที่ผ่านมาออนแกล้งหลับหูหลับตาไม่รู้ไม่เห็นอยากจะรู้ผัวชั่วๆคนนี้จะงัดวิธีอะไรออกมาใช้อีกและก็อย่างที่ทุกคนรับรู้ในตอนแรกเก่งมันเอาเรื่องที่ออนกินของเหม็นๆมาอ้างรับไม่ได้ feel ผู้ดีเหมือนอื้อออกมาเป็นทองออนเริ่มจากเบาๆยิ้มอ่อนๆพูดเบาๆไม่ต้องมาขู่หย่าข้านี่แหละจะฟ้องหย่าเองบักซั่วแหมทำมาเป็นเหม็นของที่ข้ากินเองไม่เหม็นสาบคนชั่วๆคนขี้หงีจากตัวเองบ้างเหรอฮะเก่งช็อกนี่เมียจ๋ารู้ทุกอย่างเลยเหรอจะเนี่ยคือว่าหุบปากไม่ต้องมาเมียจงเมียจ๋าคนแบบเองนอกจากข้าก็ไม่มีใครเอาเองทำผัวละเจอกันที่ศาลโลดจบจือยังไม่จบออนฟ้องนางปริมตัวดีก็หาเป็นชู้กับผัวชาวบ้านเรียกเงินนางนี่ 4,444,444 บาทสำหรับพวกชอบซีพี่รับเงินสดเท่านั้นนางปริมตัวดีทำเป็นบีบน้ำตาไม่มีเงินจ่ายเก่งไม่รู้ซื่อหรืองาวได้สงสารเขาไปอีกควักเงินเก็บตัวเองออกมาจ่ายแทนให้ป่าซะไม่มีคดีของตัวเองก็ยังไม่จบออนฟ้องหย่าผัวเอาเงินชดเชยมาจุกๆ10 ล้านไม่รับผ่อนรับเงินสดอย่างเดียวเก่งควักจ่ายหวังจบเริ่มต้นใหม่กับปริมสาวในฝันเงินในกระเป๋าแฟบลงทันควันนางปริมพอเห็นไม่มีเงินเลี้ยงฉันแล้วใครจะเอาก็ชิ่งหนีหายไปรอจับผู้ชายคนใหม่จบเก่งไม่เก่งเหมือนชื่อแล้วคราวนี้ชีวิตพังติดเหล้าติดเบียร์งานการไม่ทำชีวิตติดลบไปอีกส่วนออนชีวิตดีๆเงินเป็นฟ่อนจากพวกมากๆในกามเอามาต่อยอดเปิดร้านอาหารไทยอรไทยอาหารไทยสี่ภาคลูกค้ามากมายทั้งไทยทั้งต่างชาติต้องชูนิ้วให้รสชาติความอร่อยถ้าตอนนี้คุณเจอติ่งเนื้อร้ายในชีวิตไม่ต้องเสียดายที่จะตัดมันออกเพราะมันจะทำให้ตัวคุณเบาขึ้นอีกเยอะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไปเลือกเก็บแต่สิ่งดีๆไว้ข้างตัวก็พอนะจ๊ะอะไรดีๆต้องรอคุณอยู่แน่นอน